เอายายจ๋าก่อนเร็ว สวัสดี รักยายเปล่า รักยายเท่าไหนรักยายเท่าไหน รักยายเท่าไหนบอกก่อนเร็ว รักเท่าไหน ป๋า ป๋ารักเท่าป๋า
อืม
เดินหิ้วถังขยะไปด้วย พูดอะไรไม่ได้ ถาม คุยเหมือนผู้ใหญ่เลย จ้ะ เดี๋ยวพ่อมันเอาลงยูทูบอีก
สาวยายกินข้าวยัง สาวยายกินข้าวยัง กินข้าวยัง ฮัลโหลเร็วเร็วฮัลโหลฮัลโหล จ๋าดิ จ๋าดิ จ๋า วางแล้ววางแล้ว
เอามาให้แม่มา